สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Item Sets Team Fortress ทู นะครับ หลังจากที่ช่วงนี้ห่างหายกันไปนานนะแม่งโคตรแบบนานมากนะกว่าจะหา wallpaper อันนี้เจอนะ แม่งไปล้างเครื่องมาหายแม่งหมดทุกอย่างเลยครับผม โอเคเข้าเรื่องกันได้เลยนะ วันนี้เราจะมารีวิว Item Set Medic กันนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยครับผม เซตแรกของ Medic ในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่า The Medieval Medic นะครับผมเซตนี้นะครับก็จะมีอาวุธอยู่ สอง ชิ้นนะครับแล้วก็หมวกอีกใบหนึ่งนะครับผมก็มีดังนี้เลยครับผม Crusader Crossbow นะครับชิ้นที่สองนะครับมีชื่อว่า Amputator นะครับผมอันสุดท้ายนะครับเป็นหมวกนะมีชื่อว่า Berliner's Bucket Helm นะครับเซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเซตต่อไปของ Medic นะครับมีชื่อว่า The Critical Trail นะครับผมเซตนี้นะก็จะมีแต่อาวุธนะของตกแต่งร่างกายจะไม่มีนะชิ้นแรกนะครับจะมีชื่อว่า Overdose นะครับชิ้นที่สองเป็นปืนฮิวนะชื่อว่า Quick Fix นะครับและชิ้นสุดท้ายนะเป็นรูปปั้นชื่อว่า Salmon Wall นะครับผมเซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเซตต่อไปของ Medic นะครับมีชื่อว่า The Mad Doctor นะครับผมเซตนี้นะครับจะมีแต่ของตกแต่งร่างกายนะครับอาวุธจะไม่มีชิ้นแรกนะจะมีชื่อว่า Einstein นะครับผมชิ้นที่สองนะจะมีชื่อว่า Doctor Goggenstash นะครับผมชิ้นสุดท้ายนะครับจะมีชื่อว่า Emerald Jalete นะครับ Jalete นี้น่าจะใช่ไอเบี้ยของ sniper เนาะ เซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ เซตต่อไปนะครับมีชื่อว่า Eliminating the Impossible นะครับผม เซตนี้นะครับจะมีแต่ของตกแต่งร่างกายนะครับอาวุธจะไม่มีนะ และของตกแต่งมีแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นนะครับก็คือ Private Eye นะครับผม ชิ้นที่สองนะครับมีชื่อว่า Nine Pipe Problem นะครับอ่าเซตนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม เอฟเฟกต์มันก็คือ มันแปลว่าช่วยลดการแก้เวลาได้ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์และไอ้ที่ลึกลับนี่มันคืออะไรผมไม่รู้นะ ใครรู้นะช่วยบอกผมหน่อยนะเอฟเฟกต์มันคืออะไรมาช่วยลดอะไรลึกลับอะไรผมไม่เข้าใจนะครับผม เซตต่อไปนะครับมีชื่อว่า Doctor Galactic นะครับผมเซตนี้นี่ก็มีของตกแต่งแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นนะครับอาวุธไม่มีเลยนะฮะชิ้นแรกนะครับจะมีชื่อว่า Rogaf Loafers ชิ้นสุดท้ายนะครับมีชื่อว่า Surgeon Space Suit นะครับผมเซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเซตต่อไปนะครับมีชื่อว่า The Sun King นะครับผมเซตนี้ก็มีของตกแต่งแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นนะฮะอาวุธไม่มีเลยนะครับผมชิ้นแรกนะเป็นหมวกฟาโรห์นะชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยตุตันคามุนเหรอโอ้โหผมอ่านไม่ถูกป่ะนะไม่รู้นะเออชิ้นที่สองนะก็เป็นเสื้อนะฮะก็มีชื่อว่า Ramses Regalia เหรอครับโอเคโอเคมันอ่านว่างี้นะเซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเซตต่อไปของ Medic นะครับมีชื่อว่า Canis Ex Machina นะครับผมเซตนี้นี่ขอบอกเลยอ่านยากมากนะทั้งเซตเลยนะมันภาษาเยอรมันทั้งนั้นเลยนะครับชิ้นแรกนะก็มีชื่อว่า Hundkopf นะครับ Hund นี่มันแปลว่าหัวเอ้ย Hund นี่มันแปลว่าหมานะส่วนไอ้ Kopf นี่มันแปลว่าหัวนะก็แปลก็คือหัวหมานั่นเองนะครับผมชิ้นที่สองนะครับโอ้โหชื่ออะไรเนี่ย Hersens Brecher อะไรทุกอย่างอ่านไม่ค่อยถูกนะครับผมก็ข้ามๆไปแล้วกันนะอันสุดท้ายนี่ก็ถ้าเป็นภาษาเยอรมันนะมันอ่านว่าคริสมาชิน่าเก้าพันนะตามชื่อมันไปแล้วกันนะโอเค ข้าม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 ครับ เซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ เซตต่อไปของ Medic นะครับก็มีชื่อว่า Doctor Acula นะครับผม เซตนี้ก็มีแต่ของตกแต่งร่างกายนะ อาวุธจะไม่มี ชิ้นแรกนะมีชื่อว่า Vampire Makeover นะครับผม ชิ้นที่สองนะมีชื่อว่า Vampiric Facial นะครับผม เซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ และเซตสุดท้ายของ Medic นะก็มีชื่อว่า The Templar นะครับผม เซตนี้ก็มีแต่ของตกแต่งแค่สองชิ้นเท่านั้นนะ อาวุธไม่มีเลยนะครับผม เซตนี้นะก็ของตกแต่งชิ้นแรกนะก็มีชื่อว่า Templar Spirit นะครับผม ชิ้นที่สองนะก็มีชื่อว่า Wing of Purity นะครับผม โอเค จบกันไปแล้วนะครับกับ Item Set Medic ในวันนี้นะครับ โอ้โห ขอบอกเลยว่าอ่านยากมากนะ เพราะว่า Medic มันสัญชาติเยอรมันนะ ก็มีไอเทมบางบางชื่อก็ปนภาษาเยอรมันมาด้วยนะ ก็อ่านแม่งยังไงไม่รู้อ่านผิดถูกนะก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้ติดตามกันใหม่ในเซต Sniper นะครับผมต่อไปก็จะเป็นเซต Spy อีกทีนะครับผมก็ใกล้จะจบแล้วนะเหลืออีกสองตัวเท่านั้นนะครับผมก็อ่าผมจะรีบทำนะ รีบทำรีบลงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ